ขาดแล้ว
ให้พระอาจารย์ก็บ่ต้องเสียใจครับอาจารย์ เพราะว่ามันก็มีเข้ามีหลุดเนาะ บางเทื่อมันก็ขึ้นอยู่กับบุญวาสนานำเนาะพระอาจารย์เนาะ
แม่น
ว่าพระอาจารย์นั่นเสียใจว่าสิเดินทางไปปฏิบัติธรรมเขมร
แม่น
อ๋อ ครับ
เป็นนั่งสมาธิฟังกรรมฐาน
เจอแล้วครับท่านผู้ชมครับ ไปปลอบใจท่านเนาะครับเนาะ เฮ้ย ถอย ถอยครับท่านผู้ชม เอาแล้วครับท่านผู้ชมครับ เกิดปรากฏการณ์ขึ้นนะครับ อะไร เกิดอิหยังขึ้นครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ มื้อนี้เนาะครับเนาะ ผมก็ได้เดินทางครับ เข้าป่าชายแดนกัมพูชา คือเก่าเนาะครับเนาะ เข้ามากราบนมัสการ ตามหาพระธุดงค์คือเก่าครับท่านผู้ชมครับ ซึ่งก็ได้มีชาวบ้านนะครับเนาะ เนี่ยโทรเข้ามาหาผมว่าพระธุดงค์เพิ่นเสียใจนะครับเนาะ เพิ่นอาจจะเดินทางเข้าไปฝั่งเขมรนะครับเนาะ เพราะว่างวดที่ผ่านมาครับ พระธุดงค์ที่ปฏิบัติธรรมอยู่ที่ฝั่งไทยกัมพูชาครับ ป่าชายแดน เพิ่นได้เสียใจครับ ที่ได้จิ้มเนาะครับเนาะ ที่ได้เคาะโชคเคาะลาภให้กับเอฟซีท่านผู้ชมครับ เคาะพลาด เว้าง่ายๆก็คือบ่ถืกแล้วครับท่านผู้ชมครับ ซึ่งท่านเคาะให้ก็เป็น 70 เนาะครับเนาะ แล้วก็เป็น 952 ครับท่านผู้ชมครับ จักสิว่าแนวใดเนาะครับเนาะ ก็สิโทษท่านก็บ่ได้ครับ เพราะว่าที่ผมเข้ามาหาท่านก็มานำสิ่งของมาถวายครับ แล้วก็ได้โอกาสขอแนวทางจากท่านเนาะครับเนาะ ขอแนวทางจากท่าน เพราะว่าท่านก็เคยเคาะให้ถืกตัวเดียวนะครับเนาะ อย่างเช่นงวดออก 50 นะครับ เพิ่นก็เคาะให้แม่น แม่นทีเดียวครับท่านผู้ชมครับ แต่งวดที่ผ่านมา ซึ่งท่านก็ได้เคาะบ่ถืกนะครับเนาะ ไปเคาะ 70 แล้วก็ 952 เลขสามตัว สงสัยท่านสิเสียใจแล้วครับ ซึ่งโยมอยู่แถวๆนี้นะครับเนาะ เพิ่นก็เคยเห็นพระธุดงค์ เพิ่นก็ได้โทรมาบอกผมว่าพระธุดงค์สิกลับแล้วเด้อ สิกลับไปธุดงค์ไปฝั่งเขมรครับ ผมก็รีบมาทันทีนะครับท่านผู้ชมครับ อย่างขี้หลายก็ถือว่ามาปลอบใจเพิ่นเนาะครับเนาะ ทุกสิ่งทุกอย่าง มันก็ขึ้นอยู่กับบุญกับวาสนานำนะครับท่านผู้ชมครับ บ่มีไผดอกครับสิบ่อยากให้ถืกนะครับเนาะ เพิ่นก็อยากให้ญาติโยมถืกสุคนล่ะครับ พอได้ปลดหนี้ปลดสินครับ แต่ว่าเมื่อมันพลาดแล้วก็จักสิว่าแนวใดครับท่านผู้ชมครับ ผมคิดว่าที่อาจารย์พระธุดงค์ให้ครับ ผมคิดว่าเพิ่นให้เป็นแนวทางเนาะ ให้เป็นแนวทางให้ท่านผู้ชมนำไปพิจารณาครับ ก็เพิ่นก็บ่ได้การันตีว่าสิเข้าโป๊ะโป๊ะโป๊ะนะครับเนาะ ให้เป็นแนวทางให้ท่านผู้ชมนำไปพิจารณาเนาะครับเนาะ เอาละครับท่านผู้ชมครับ จังใดจังใดกะเข้ามากราบนมัสการให้กำลังใจเพิ่นเนาะครับเนาะ ให้ท่านพระอาจารย์เดินทางไปปฏิบัติธรรมฝั่งเขมรปลอดภัยครับท่านผู้ชมครับ ทุกสิ่งทุกอย่างเนาะครับ มันก็มีเข้ามีหลุดนะครับเนาะ ไม่มีใครที่จะสามารถมองเห็นได้ครับท่านผู้ชมครับ ซึ่งงวดใดเข้าก็โอเคครับ งวดใดบ่เข้าก็ ผมก็จักสิว่าจังใดนะครับท่านผู้ชมครับ ไปไสน้อครับบาดนี้ จักสิพ้อเพิ่นบ่พ้อเนาะครับเนาะ ชาวบ้านว่าเพิ่นเสียใจอย่างแฮงนะครับท่านผู้ชมครับ เสียใจอย่างมาก ที่งวดนี้พลาด ครับท่านผู้ชมครับ ตามหาเพิ่นก่อนเนาะ สาธุเด้อ สาธุ เจ้าป่าเจ้าเขา มื้อนี้ลูกก็ได้มาหาพระธุดงค์คือเก่า ก็ขอให้เจ้าป่าเจ้าเขา จงเปิดทางให้ผู้ข้าได้เดินทางเข้าไปพบกับพระธุดงค์ด้วยเถิด สาธุ สาธุครับท่านผู้ชมครับ ครับท่านผู้ชมครับ อากาศวันนี้ร้อนจัดครับ แต่ผมสังเกตครับเนาะ มีลมพัดเย็นสบายครับท่านผู้ชมครับ เมื่อกี้นี้ร้อนอบอ้าวมากครับ ปรากฏว่าเกิดลมพัด เห็นไหมครับท่านผู้ชมครับ ใบไม้พลิ้วไปพลิ้วมานะครับเนาะ แสดงว่าพระธุดงค์ยังอยู่นะครับเนาะ ยังไม่ไปฝั่งเขมรครับ เสียงเอียงครับท่านผู้ชมครับ คล้ายๆว่ามีคนโยนกิ่งไม้ใส่เนาะครับเนาะ เมื่อกี้นี้ เอาละครับท่านผู้ชมครับ เกิดเหตุการณ์อิหยังขึ้นอีกเนาะบาดนี้ ครับท่านผู้ชมครับ ตามมาเนาะครับเนาะ ครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้กะยังบ่ทันเห็นนะครับเนาะ อยู่ไสน้อพระอาจารย์พระธุดงค์บาดนี้ เอาละครับท่านผู้ชมครับ เกิดลมพัดขึ้นมาแบบบ่มีปี่มีขลุ่ยครับท่านผู้ชมครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับ อากาศก็ยังร้อนๆอยู่ครับ เอ้ย ถอย ถอยครับท่านผู้ชม เอาละครับท่านผู้ชมครับ เกิดปรากฏการณ์ขึ้นนะครับ อะไร เกิดอิหยังขึ้นครับท่านผู้ชมครับ ป๊าด เมื่อกี้บ่มีลมครับท่านผู้ชมครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับ เกิดปาฏิหาริย์ขึ้นแล้วครับท่านผู้ชมครับ แสดงว่าพระธุดงค์ก็ยังเสียใจอยู่ครับท่านผู้ชมครับ สิได้เห็นหน้าท่านบ่น้อบาดนี้ ป๊าดครับท่านผู้ชมครับ อุ๊ย แปลกประหลาดมากครับท่านผู้ชมครับ เป็นหน้าฮ้อนเลยครับ เป็นหน้าฮ้อน เข้ามาบ่มีลมเลยครับ อากาศอบอ้าวแฮงครับ แต่ว่า <laughs> สงสัยเจ้าป่าเจ้าเขาครับท่านผู้ชมครับ เพิ่นเปิดทาง และก็ให้เกิดความร่มเย็นครับเนาะ เอาละครับ พัดมาแล้วครับท่านผู้ชมครับ <laughs> เห็นครับท่านผู้ชมครับ ใบไม้ร่วงเนาะครับเนาะ ลมพัดแรงมากทีเดียวครับท่านผู้ชมครับ ต้องรีบเดินนะครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับ เป็นไปได้ยังไง ไปทางไหนต่อละบัด เอาละครับท่านผู้ชมครับ สิเจอเพิ่นบ่น้อเนาะ สาธุ สาธุ ถ้าหากว่าพระธุดงค์ยังอยู่หมู่นี้ ก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าผีเสื้อ จงออกมาซอยนำทางให้ผู้ข้าอีกเด้อ สาธุ สาธุ เอาละครับท่านผู้ชมครับ เกิดปาฏิหาริย์นะครับ ผีเสื้อมาอีหลีครับท่านผู้ชมครับ ใช่ละ ปาด อุ้ย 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 ครับท่านผู้ชมครับ ผมเห็นผีเสื้อแล้วครับเนาะ ขนาดลมแบบแฮงครับ แต่ว่าผีเสื้อครับ มาปรากฏให้เห็นครับ แสดงว่าพระธุดงค์ต้องอยู่แถวนี้แน่นอนครับท่านผู้ชมครับ ลมเริ่มสงบแล้วครับท่านผู้ชมครับ ไปทางไหนต่อไปครับ ผีเสื้อบินไปทางโน้นนะครับเนาะ ผมคิดว่าพระธุดงค์ต้องอยู่บริเวณแถวๆนี้ครับท่านผู้ชมครับ <laughs> ถอยนะครับเนาะ ถอยกลับก่อน ถอยกลับก่อน เอาละครับ ท่านผู้ชมครับ เห็นไหมครับ ผีเสื้อนะครับเนาะ บินไปบินมาครับ แสดงว่าพระธุดงค์ต้องอยู่แถวนี้แน่นอนครับท่านผู้ชมครับ ทั้งๆ ที่ว่าลมแบบแฮงนะครับเมื่อกี้ครับ แต่ว่าผีเสื้อก็ยังกรุณาออกมานะครับเนาะ ออกมานำทางคือเก่าครับท่านผู้ชมครับ เอาไปแล้วครับ ตามผีเสื้อไปนะครับเนาะ พุ้น เพิ่นไปทางพุ้นครับท่านผู้ชมครับ โอ้โห พุ้นครับเนาะ ไปทางไหนกันแน่ ผีเสื้อไปทางไหนกันแน่ โอ้ ไปทางพุ้น โอ้ ผีเสื้อถ่าอยู่หม่องเก่าครับ แสดงว่าผมมาผิดทางแล้วครับ เอาครับ ตามผีเสื้อไปครับท่านผู้ชมครับ ตามผีเสื้อไป นะครับเนาะ ผีเสื้อเพิ่นก็ถ่าอยู่นี่ครับ เอาละ ไปแล้วครับ ผมไปแล้วครับ ไปแล้ว อ่ะ ตามผีเสื้อไปครับ ย้อนมาที่เดิมเหมือนเดิมครับท่านผู้ชมครับ ผีเสื้อ อ่ะ ให้ย้อนมาหม่องเก่าครับเนาะ ลมพัดแฮงนี่ครับท่านผู้ชมครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับ เกิดปาฏิหาริย์นะครับ ผีเสื้อนำทางให้เจอพระธุดงค์คือเก่าครับ สาธุ สาธุครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชมครับ ปาด สาธุ สาธุครับท่านผู้ชมครับ ขอบคุณหลายๆ เด้อ ผีเสื้อ มายามใด เห็นไหมครับ มายามใดเพิ่นก็ซอยนำทางนะครับเนาะ มายามใดก็ซอยนำทางครับท่านผู้ชมครับ อ่ะ เพิ่นถ่าอยู่นี่ครับ ครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ผีเสื้อถ่าผมอยู่นี่นะครับเนาะ สาธุเด้อ ผีเสื้อขอบคุณหลายๆ เด้อ มื้อนี้ที่ได้ซอยนำทางอีกเทื่อหนึ่ง แสดงว่าพระธุดงค์ยังไม่กลับเขมรครับ สาธุ สาธุ อ่ะ ไปแล้วครับท่านผู้ชมครับ โอ้ ครับ ผมไปนะผมนะครับเนาะ อ่ะ ตามไปครับ ท่านผู้ชมครับ ตามไป อ่ะ ตามผีเสื้อไปนะครับเนาะ เห็นไหมครับท่านผู้ชมครับ อันนี้อีกตัวหนึ่งนะครับเนาะ ตัวนี้เป็นสีเหลืองครับ เพิ่งพบครั้งแรกนะครับเนาะ เพิ่งเจอครั้งแรก อ่ะ ปกติจะเป็นสีดำครับเนาะ เป็นสีดำ นี่นะครับ เพิ่นถ่าอยู่นี่ เอ้า ไปทางไหนต่อละบาดนี้ นำผู้ขาไปเด้อบาดนี้ อ่ะ ไปทางไหนต่อ ไปทางไหนต่อเนาะบาดนี้ โอ้ ครับท่านผู้ชมครับ ไปนะครับท่านผู้ชมครับ อ่ะ ตามมาครับท่านผู้ชมครับ ตามมา แสดงว่าพระธุดงค์ต้องอยู่แถวนี้นะครับเนาะ ครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้บรรยากาศนะครับเนาะ ลมเริ่มสงบครับท่านผู้ชมครับ ลมเริ่มสงบ ป๊าด เมื่อกี้ครับท่านผู้ชมครับ อยู่ซื่อๆ นะครับเนาะ ลมก็พัดแบบกระทันหันครับ รุนแรงด้วยครับท่านผู้ชมครับ ต้องมีสิ่งอัศจรรย์เกิดขึ้นแล้วเนาะ โอ้ยครับ เพิ่นไปทางพุ้นแล้วนะครับเนาะ มื้อนี้เป็นทั้งผีเสื้อเหลืองทั้งผีเสื้อดำครับมื้อนี้ เพิ่นซอยนำทางเนาะครับเนาะ ขนาดลมแรงผีเสื้อก็ยังออกมานำทางครับ ก็ต้องขอขอบคุณผีเสื้อครับ ตามมาครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ผีเสื้อเพิ่นก็บินว่อนไปว่อนมานะครับเนาะ ขนาดลมแบบแฮงเพิ่นก็ยังซอยนำทางครับท่านผู้ชมครับ เป็นสิ่งที่น่าทึ่งเหลือเกินครับท่านผู้ชมครับ สาธุ สาธุ งวดนี้ขอปังๆ เด้อ งวดนี้สาธุ สาธุ เอาละครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้เจอแล้วครับเนาะ เจอพระธุดงค์ครับ พุ้นครับ ตรงที่ผีเสื้อบินไปนะครับเนาะ เดี๋ยวสิพาท่านผู้ชมนะครับ เข้าไปกราบนมัสการ ไปปลอบใจท่านนะครับเนาะ สาธุ สาธุ ครับท่านผู้ชมครับ ตามมานำกันครับเนาะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณเจ้าป่าเจ้าเขาครับ ผีเสื้อ ขนาดลมแบบพัดแฮงครับ ผีเสื้อก็ยังมีความเมตตากรุณานะครับเนาะ นำผมให้มาพ้อกับพระธุดงค์ครับท่านผู้ชมครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชมครับ ผีเสื้อเพิ่นก็ยังบินวนไปวนมาอยู่ครับท่านผู้ชมครับ ใช่ละ โอเค คุณครับ ผีเสื้อครับเนาะ บินเวียนไปเวียนมาครับท่านผู้ชมครับ สาธุ สาธุครับ สาธุ สาธุ เอาละครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวเข้าไปหาพระธุดงค์นำกันครับเนาะ ขอกราบนมัสการครับพระอาจารย์ครับ
เจริญพรญาติโยม
ครับ อาจารย์เอ้ย เป็นจังได๋ งวดที่แล้วคือยังเคาะผิดพลาด
ผิดพลาด อาจารย์ เลยญาติโยม เสียใจ ผิดพลาดแน่ละ
บ่ตามหลักกะ พระอาจารย์ก็อยากให้ถืกกัน
แม่นล่ะเนาะ
สู่ผู้สู่คนเนาะ
อยากให้ถืกนะ
แต่ว่ามันพลาด
พลาดล่ะ
พระอาจารย์ก็บ่ต้องเสียใจครับอาจารย์ เพราะว่ามันก็มีเข้ามีหลุดเนาะ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเทื่อมันก็ขึ้นอยู่กับบุญวาสนานำเนาะพระอาจารย์เนาะ
แม่น
ผมได้ยินข่าวญาติโยมเพิ่นโทรมาหาผมว่าพระอาจารย์นั่นเสียใจว่าสิเดินทางไปปฏิบัติธรรมเขมร
แม่น
อ๋อ ครับ
เป็นนั่งสมาธิฟังกรรมฐาน
ครับ แต่ว่าญาติโยมก็บ่ได้ตำหนิพระอาจารย์ดอก แต่ว่ามันก็มีเข้ามีหลุดเนาะ คืออย่างงวด 50 นั่นล่ะ ที่พระอาจารย์เคาะให้ก็เข้าตรงๆ ก็บ่มีไผว่าเนาะ มางวดนี้อาจารย์เคาะเลขสามตัวอาจารย์เคาะ 952 ก็ออก 54 จักสิว่าแนวใดเนาะพระอาจารย์เนาะ มันก็มีเข้ามีหลุด อาจารย์สิเดินทางไปธุดงค์มื้อใดครับ มื้อ
มื้ออื่นนี่ละ
ครับ ไปจักมื้อพระอาจารย์
สัก 4-5 มื้อ
ไปนั่งกรรมฐานอยู่ฝั่งเขมรก่อน
แม่น
ว่าสิข้ามมาไทยใหม่
ว่าสิข้ามมาใหม่
เพราะว่าไทยเขตชายแดนมันนี่มันก็ติดต่อกันเนาะพระอาจารย์เนาะ
แม่น
มันก็ข้ามไปข้ามมาก็บ่ไกลกัน ผมก็อยากได้แนวทางจากพระอาจารย์งวดต่อไปนี่ล่ะพระอาจารย์ พอสิให้แก้มือแก้หยังบ่ งวดวันที่ 16 พระอาจารย์
ที่ 16
ครับ เดือนมีนา ก็สิให้ท่านผู้ชมเพิ่นนำไปพิจารณาเนาะครับเนาะ เพราะว่าแนวทางที่ให้ไปบางเทื่อมันกะขึ้นอยู่กับท่านผู้ชมนะครับ เพราะว่าคันมักก็ว่ากันไป ถ้าไม่ชอบก็เลื่อนผ่านครับท่านผู้ชมครับ เพราะว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นจริงๆ ครับท่านผู้ชมครับ ซึ่งงวดประจำวันที่ 16 ครับ แนวทางของพระธุดงค์สิเป็นตัวใดนั้นกะคอยเบิ่งนะครับเนาะ เดี๋ยวท่านกำลังเพ่งพินิจอยู่ครับท่านผู้ชมครับ ครับท่านผู้ชมครับ ตามนี้เนาะครับเนาะ ตามนี้ โอ้ แสดงว่ามาบ่เสียเที่ยว เพราะว่าจั่งใดอาจารย์มื้ออื่นก็สิได้เดินทางไปฝั่งเขมรครับท่านผู้ชมครับ ไม่เสียเที่ยวนะครับเนาะ อ่ะ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ท่านผู้ชมเห็นชัดๆ ครับ ครับท่านผู้ชมครับ งวดประจำวันที่ 16 นะครับเนาะ เดือน 3 ครับ ปี 68 ก่อนพระอาจารย์สิธุดงค์ไปฝั่งเขมรครับ มื้ออื่นครับ อาจารย์เคาะให้อีกครั้งหนึ่งเพื่อเป็นแนวทางนะครับเนาะ เพื่อเป็นแนวทาง ให้ท่านผู้ชมนำไปพิจารณาครับ ครับ ตอนนี้พระอาจารย์ก็เคาะให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับเนาะ ครับ สาธุ ครับท่านผู้ชมครับ งวดประจำวันที่ 16 ครับ เดือน 3 ปี 68 นะครับเนาะ แนวทางของพระอาจารย์ธุดงค์ครับ ที่ปฏิบัติธรรมที่ป่าชายแดนไทยกัมพูชานะครับเนาะ วันนี้อาจารย์ให้แปลกๆ แล้วครับ ที่ผมเห็น 3 ตัวก็คือ 865 ครับ ท่านผู้ชมครับ 865 ส่วนพระอาจารย์วงกลมให้ แสดงว่าเคาะให้แล้วครับ ก็คือ 15 และ 63 ครับ ท่านผู้ชมครับ
หนักก็หนัก 15 หนัก 15
หนัก 15 บ่พระอาจารย์งวดนี้ หนัก 15
วิ่งก็วิ่ง 1 ง่ายๆ
วิ่ง 1 ทางเทิงเลยพระอาจารย์ ถ้าจะวิ่งวิ่งตัวไหนครับพระอาจารย์
วิ่ง 8
อ๋อ ครับ แสดงว่าบนนี้ชอบ 8 8 มา
8 มาคือเก่า
ส่วนล่างนี่ 1 มา
1 มา
ครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับ
ตัดเอาเลขสามตัวนะ ตัด 86 85
865 ให้ตัดเอา
85 86
ครับ 85 86
แม่น
ครับ นี่นะครับเนาะท่านผู้ชมครับ
เขียนลงกันตัวโยม
ใส่พระอาจารย์เพิ่นตัดให้แล้ว
เลข
ถ้าจะตัดก็จะเป็น
58 58
อ๋อ ครับ นี่นะครับเนาะ ครับท่านผู้ชมครับ สรุปนะครับเนาะ งวดประจำวันที่ 16 ครับ เดือนมีนาปี 68 ครับ ซึ่งพระอาจารย์ให้ 3 ตัวครับ ก็คือ 865 นะครับเนาะ 865 ส่วนเลข 2 ตัวครับ ก็มี 15 60 และ 63 ครับ ท่านผู้ชมครับ ส่วน 865 นั้น พระอาจารย์ก็ตัดให้ท่านผู้ชมไว้พิจารณานะครับเนาะ ก็คือ 58 และก็ 86 ครับ ซึ่งอาจารย์ได้ตัดออกมานะครับเนาะ ให้นำไปพิจารณาครับ นี่คืองวดประจำวันที่ 16 นะครับเนาะ สาธุ สาธุ งวดนี้ขอปังๆ เด้อพระอาจารย์ เป็นไงอาจารย์ งวดนี้สิมั่นใจกว่างวดที่แล้วบ่ คิดว่า
มั่นใจอยู่
งวดที่แล้วก็ญาติโยมเพิ่นก็บ่ได้ว่าหยังดอกพระอาจารย์ มันก็มีเข้ามีหลุดเนาะ ก็มีหลุด
มีหลุดแน่ละ
อาจารย์จากใจจริงก็อยากให้ญาติโยมทุกคนนะมีโชคมีลาภ
มีโชคนะ
แต่เฮ็ดแนวใดล่ะพระอาจารย์
มีโชคมีลาภ
มันบ่เข้าเนาะ
มีหลุดธรรมดา
บ่เข้าก็ต้องเอาใหม่ท่อนตัวเนาะพระอาจารย์เนาะ บัดเข้าก็เข้า บัดบ่เข้าก็บ่เข้า
แม่น
เป็นจังหวะจังหวะเนาะ ส่วนงวดนี้อาจารย์มีความมั่นใจจักเปอร์เซ็นต์ครับอาจารย์ คิดว่าก็
80 90% ละ
80 90 อยู่ประมาณนี้นะครับเนาะ ครับ ท่านผู้ชมครับ ถ้าเห็นแล้วก็แคปหน้าจอไว้นะครับเนาะ ครับ งวดประจำวันที่ 16 เดือน 3 ปี 68 ครับ ตามนี้นะครับเนาะ ที่วงกลมให้ ก็คือ 15 และ 63 ครับ ท่านผู้ชมครับ ก็ลองนำไปพิจารณาดูนะครับเนาะ ส่วนพระอาจารย์ที่ชอบก็คือ ตัวใดพระอาจารย์ที่ชอบที่สุด
15
15 นะครับเนาะ
มัก 15
พระอาจารย์ชอบ 15 นะครับเนาะ งวดนี้ครับ เม็ดเดียวจริงๆ ชอบ 15 ครับ ท่านผู้ชมครับ ท้ายสุดสุดท้ายนี้ ผมก็สิได้ขอกราบลาพระธุดงค์นะครับเนาะ และก็ขออวยพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ โดยเฉพาะบารมีที่พระธุดงค์เพิ่นปฏิบัติธรรมครับ จงดลบันดาลให้ท่านผู้ชมนะครับเนาะ จงมีโชคมีลาภ ให้เงินทองไหลมาเทมา ให้ถืกรางวัลที่ 1 ครับ วันนี้ผมชินบาร์เบอร์ Studio ก็ขอกราบลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ ครับ สวัสดีครับ